Restaurant ร้านอาหาร ร้านอาหาร Car park ticket บัตรจอดรถ บัตรจอดรถ Opening time เวลาเปิด เวลาเปิด Closing time เวลาปิด เวลาปิด Thai foods อาหารไทย อาหารไทย Western foods อาหารฝรั่ง อาหารฝรั่ง I'd like to order food. ขอสั่งอาหาร ขอสั่งอาหาร Fresh water น้ำเปล่า น้ำเปล่า Hot coffee กาแฟร้อน กาแฟร้อน Iced coffee กาแฟเย็น กาแฟเย็น Fruit juice น้ำผลไม้ น้ำผลไม้ Juice smoothie น้ำผลไม้ปั่น น้ำผลไม้ปั่น No ice please. ไม่เอาน้ำแข็ง ไม่เอาน้ำแข็ง No spicy. ไม่เผ็ด ไม่เผ็ด How much is it? ราคาเท่าไหร่ ราคาเท่าไหร่ Menu please. ขอเมนูอาหาร ขอเมนูอาหาร Ice water น้ำแข็ง น้ำแข็ง Cold water น้ำเปล่าเย็น น้ำเปล่าเย็น No ice please. ไม่ใส่น้ำแข็ง ไม่ใส่น้ำแข็ง Beer เบียร์ เบียร์ Sparkling water โซดา โซดา Glass แก้วน้ำ แก้วน้ำ For here ทานที่ร้าน ทานที่ร้าน Takeaways สั่งกลับบ้าน สั่งกลับบ้าน Spoon ช้อน ช้อน Fork ส้อม ส้อม Dining table โต๊ะอาหาร โต๊ะอาหาร Waiter waitress เด็กเสิร์ฟ เด็กเสิร์ฟ Reservation จองโต๊ะ จองโต๊ะ Recommended foods อาหารแนะนำ อาหารแนะนำ Sugar น้ำตาล น้ำตาล Honey น้ำผึ้ง น้ำผึ้ง Salt เกลือ เกลือ Pay in cash จ่ายเงินสด จ่ายเงินสด Pay by card จ่ายบัตรเครดิต จ่ายบัตรเครดิต I'll take this one. ขออันนี้ ขออันนี้ Piece ชิ้น ชิ้น Bread ขนมปัง ขนมปัง Buy one get one free. ซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง ซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง Receipt ใบเสร็จ ใบเสร็จ Seafood อาหารทะเล อาหารทะเล Discount ลดราคา ลดราคา Refund คืนเงิน คืนเงิน Reserve จอง จอง Table for two โต๊ะสองคน โต๊ะสองคน Cash เงินสด เงินสด Foods อาหาร อาหาร Beverage เครื่องดื่ม เครื่องดื่ม Vegetarian มังสวิรัติ มังสวิรัติ I don't eat meat. ไม่กินเนื้อสัตว์ ไม่กินเนื้อสัตว์ Mushroom soup ซุปเห็ด ซุปเห็ด Shrimp กุ้ง กุ้ง Pork หมู หมู Beef เนื้อ เนื้อ Chicken ไก่ ไก่ Check please. คิดเงิน คิดเงิน Pay separately. แยกจ่าย แยกจ่าย It's on me. เลี้ยงเอง เลี้ยงเอง Let's split the bill. หารกันจ่าย หารกันจ่าย Yummy. อร่อย อร่อย Sweet. หวาน หวาน Oily. น้ำมันเยอะ น้ำมันเยอะ Salty. เค็ม เค็ม Buffet. บุฟเฟ่ บุฟเฟ่ Toilet. ห้องน้ำ ห้องน้ำ Limited time. จำกัดเวลา จำกัดเวลา Allergic to food. แพ้อาหาร แพ้อาหาร Just a moment. รอสักครู่ รอสักครู่ Dinner อาหารค่ำ อาหารค่ำ Chinese food อาหารจีน อาหารจีน Excluding drinks ไม่รวมเครื่องดื่ม ไม่รวมเครื่องดื่ม Crab ปู ปู A bottle of wine ไวน์หนึ่งขวด ไวน์หนึ่งขวด A bottle of beer เบียร์หนึ่งขวด เบียร์หนึ่งขวด Is that right? ถูกต้องไหม ถูกต้องไหม Tomorrow afternoon พรุ่งนี้บ่าย พรุ่งนี้บ่าย List of foods รายการอาหาร รายการอาหาร Air conditioner แอร์ แอร์ Wine ไวน์ ไวน์ Alcohol เหล้า เหล้า Change the table ย้ายโต๊ะ ย้ายโต๊ะ Non-smoking area เขตปลอดบุหรี่ เขตปลอดบุหรี่ Canteen โรงอาหาร โรงอาหาร Warm อุ่น อุ่น Chef male พ่อครัว พ่อครัว Chef female แม่ครัว แม่ครัว Kitchen ห้องครัว ห้องครัว Queue คิว คิว Full customer โต๊ะเต็ม โต๊ะเต็ม Price ราคา ราคา Noodle ก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยว Sticky rice ข้าวเหนียว ข้าวเหนียว Chopsticks ตะเกียบ ตะเกียบ Tissue paper กระดาษทิชชู่ กระดาษทิชชู่ What time is breakfast? อาหารเช้ากี่โมง อาหารเช้ากี่โมง Keep your voice down. ห้ามส่งเสียงดัง ห้ามส่งเสียงดัง Twenty-four hours ยี่สิบสี่ชั่วโมง ยี่สิบสี่ชั่วโมง Free Wi-Fi ฟรีอินเทอร์เน็ต ฟรีอินเทอร์เน็ต Free charge ไม่คิดเงิน ไม่คิดเงิน No pets allowed. ห้ามสัตว์เลี้ยงเข้า ห้ามสัตว์เลี้ยงเข้า